วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมารับตัวละคร Toji กันนะครับ ขั้นแรกนะครับให้มาที่หมวดเนื้อเรื่องแล้วก็ ด่านสุดท้ายของชิบูย่านะครับ จะได้หนอนมาเนาะ หลังจากลงด่านนี้เสร็จนะครับ เราจะได้หนอนมา แล้วเราก็ต้องมา ลงด่าน stage 1ของชิบูย่านะครับ ก็คือจัดการตัวไอ้เจ้า ดาโกเนี่ย แล้วก็จัดการตัวมาฮิโตะต่อนะครับ มาฮิโตะร่างสุดท้าย ก็คือชิบูย่า Act 6เนาะ ต่อมาครับให้มาที่ Legend Stage นะครับ แล้วก็มาที่ชิบูย่า แล้วก็จัดการที่ stage 1นะครับ Legend Stage ด่านชิบูย่า stage 1แล้วก็ stage 2นะครับ หลังจากทำเสร็จปุ๊บ quest หนอนเนี่ยก็จะเปลี่ยนนะครับ ให้เราสังเวยนะครับ สังเวยตัวละคร ที่ EVO แล้วเนาะ ที่เป็นแบบว่าตัวละครใหม่นะครับ ก็พวกจูจิสุไคเซ็นแหละ ผมก็จะมาสังเวยตัวละครโทโดนะครับ เพราะว่าโทโดผมได้มา 2 ตัวนะ โอเค จะสังเวยตัวละครเวล1นะครับ เราก็ EVO ตัวละครตามปกติเลยนะ หลังจาก EVO เสร็จปุ๊บ เราก็ จะสามารถสังเวยได้นะครับ นี่นะครับ ให้มาที่หนอนนะครับ แล้วก็ กดเข้าไปได้เลย แล้วก็กดคำว่าเสียสละนะครับ นี่นะครับ มันก็จะขึ้นมาเนาะ หลังจากเสียสละปุ๊บนะครับ มันก็จะขึ้นบอกว่าตัวละครนี้ถูกลบไปเรียบร้อยแล้ว แล้วคราวนี้ quest ก็จะเปลี่ยนนะครับ quest จะบอกว่าจัดการ ตัวละคร Toji นะครับ ในด่านที่ 2 ของชิบูย่านะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปเลยครับ นี่นะครับ ให้มาที่ด่านชิบูย่า Act 2นะครับ แล้วเราเข้าไปเล่นได้เลย นี่นะครับ หลังจากเล่นมานะครับ ทีมที่ผมใช้ก็ใช้แค่เบจิต้าครับ เพราะว่าเบจิต้าเป็นตัวละครที่ แบกทั้งด่าน Legend Stage แบกทั้งด่านเนื้อเรื่องนะครับ แล้วก็แบกทั้งด่าน Challenge ได้ดีมากๆนะครับ คือมีเบจิต้ากับตัวเงินแค่ตัวเดียว นะครับ ดู <laughs> แบกโหดมากนะครับ สำหรับใครที่ยังไม่มีนะครับ ก็แนะนำให้หาไว้นะ เป็นตัวละครแบกนะครับ นี่ครับ หลังจากเล่นเสร็จปุ๊บ เราก็จะได้ตัวละคร Toji มานะครับ นี่ หลังจากเราได้รับ Toji มาเรียบร้อยแล้วนะครับผม แล้วถ้าเกิดว่าเราแบบว่า อยากจะ EVO นะครับ ก็ต้องไปทำ quest หนอนเพิ่มอีกทีนึง Toji ก็จะหน้าตาเป็นแบบนี้เลยนะ นี่นะครับ ต่อไปนะครับ quest สุดท้ายของ quest EVO Toji นะครับ ก็คือให้ตัวละคร Toji เนี่ย ไปจัดการกับมอนนะครับผม 5,000 ตัวนะ หลังจากจัดการครบ 5,000 ตัวแล้วเนี่ย เราก็จะสามารถเอาเจ้าหนอนเนี่ยเป็นวัตถุดิบนะครับ ในการอัพตัวละครได้แล้ว นี่นะครับ มาที่หน้า EVO นะ แล้วก็ กดที่ อัปเดต EVO Toji นะครับ นี่ก็จะใช้ของประมาณนี้ นี่นะครับ ต้องเอา Toji ไปจัดการมอนให้ครบ 5,000 ตัวก่อนนะครับ ถึงจะใช้หนอนได้ โอเค ประมาณนี้นะครับผมสำหรับวิธีการได้รับ Toji นะครับ ขอบคุณทุกคนมากๆที่เข้ารับชมครับ